ช็อกหนักดารารุ่นใหญ่สะกิดแรงจนหน้าหัน บ้านอัค อัครัฐ เปิดตัวแฟนสาว เผยเหตุไม่คิดแต่งงาน มีลูกหลังถูกครหาว่าไม่แมนอักมาเล่าในรายการโต๊ะแชร์มหาชนทางช่องสามว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นสักพักใหญ่ๆแล้วครับ วันนั้นไปถ่ายละครเรื่องหนึ่ง มีนักแสดงในกองคนหนึ่งที่ผมชื่นชอบมานาน อยากร่วมงานด้วย จนวันนี้ที่ได้มีโอกาสร่วมงานกับเขา เรื่องนี้ก็ผ่านไปด้วยดี เจอหน้าก็ทักทายสวัสดีตามปกติ จนได้มีโอกาสได้ร่วมงานกันอีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้ร่วมซีนด้วยกัน ในตอนท้ายเรื่องเป็นตอนที่เฉลยปมเรื่องทั้งหมด ในซีนเขาไม่สามารถทำอะไรผมได้ เขาถูกมัดอยู่ ไม่สามารถตอบโต้อะไรได้ แต่วันนั้นผมรู้สึกได้ว่ามีความตึงจากเขา เขาไม่คุยกับผม ทักทายอะไรไป เขาก็ไม่ตอบรับ ในความคิดเราเข้าใจว่าพี่เขาคงอยู่ในอารมณ์เตรียมตัวเข้าฉาก จนถึงเวลาที่จะถ่ายทำ ก็ไปอยู่หน้าเสร็จแล้ว พี่เขาก็เดินเข้ามาหาผม และบอกว่าให้ผมเต็มที่เลยนะ พร้อมจับมือผมไปตีหัวเขา แต่ผมก็บอกไปว่าใจเย็นใจเย็นครับพี่ เดี๋ยวรอผู้กำกับสั่งก่อน จนพี่ผู้กำกับเดินมา blocking เสร็จ พี่เขาก็เดินเข้ามาหาผมอีก แล้วบอกให้ผมเต็มที่ พร้อมกับจัดเข้าที่กกหูผมเต็มแรง ทำเอาผมถึงกับหูวิงไปเลยครับ ความรู้สึกในตอนนั้นก็งงครับ คิดอะไรไม่ออก คิดได้อย่างเดียวว่าเรื่องแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นจริงครับ และอักยังยืนยันว่าแมนทั้งแท่ง แถมมีสาวคนรู้ใจแล้ว คือแพท สาวนอกวงการขาลุย สาย adventure พามาเปิดตัวครั้งแรก เล่าเรื่องราวความรักว่าแพทเขามาเปิดโลกอีกใบของผม จริงๆ ผมชอบเที่ยวนะ แต่แพทเขาจะแนวลุยๆ เราก็ไปที่ที่เขาไป เที่ยวกัน อย่างที่ผ่านมาเราชอบตอนไปเอเวอเรสต์ ช่วงอายุเราตอนนั้นยังทำได้ แต่แบบถ้าเราไปที่ระดับความสูงเท่านี้แล้ว ก็อยากไปที่สูงขึ้น มองอนาคตไว้ยังไง อักไม่แต่งงานไม่มีลูก เราไม่ได้คิดว่าครอบครัวที่สมบูรณ์ต้องมีลูก ถ้ามีลูกเราต้องเป็นห่วงเขาไม่ว่าจะอายุโตเท่าไหร่ก็ตาม เรามองว่าเป็นแบบนี้เราก็ดูแลกันไป เดี๋ยวนี้มี nursing home ผู้สูงอายุเยอะเลย เราคิดว่าก็คงจดทะเบียนให้ถูกต้อง แต่ไม่ต้องแต่งงานมีลูก อันนี้คือความคิดตอนนี้นะ